มื้อนี้ก็เป็นเวรอ้ายก้อนแก้วก้อนคำที่บ่ได้ไปเตะตะกร้อแม่นบ่ เพราะว่าหยังติ ก็คือจั่งบอกนั่นล่ะ พวกฉันก็ตั้งกฎกันว่าให้ไปมื้อเว้นมื้อ ก็บ่แม่นว่าให้ไปแหนๆ แหนซุมื้อจั่งซี้นะ คันบ่ได้ไปเตะตะกร้อนางก็มากระโดดเชือกแบบนี้ล่ะ หลังจากนั้นเวลาโพเพประมาณ 6 โมงกว่า หญิงเอ้ย รถรับส่งมารอรับค่ะ รถรับส่งรอรับไปไสวะติ มารอรับแก่บรรดาย่าๆ ไปเบิ่งหมอลำ <laughs> แม่ย่าฉันก็ฟ้าวแล่นกายน้ำว่าซั่น แต่ว่าก่อนจะไปหน้ามาหลัง เราก็ต้องมาใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดก่อน เคล็ดลับหน้าใสของแม่ย่าฉันนะ ตอนแลงลาวสิทาแค่ครีมกับฟูอิดนี่แหละ สองอย่างนี่ล่ะ แล้วลาวก็สิปล่อยให้หน้าลาวเหลี่ยมโม่งๆ แบบนี้เลยเด้ แล้วลาวก็สิบ่ทาอีหยังอีกค่ะ นี่ทีมงานเขาเจ้ามาฮับฮอดเฮือนเลยเด้ ขนาดว่ามื้อนี้ฝนรินแซงแซะแซงแซะเด้ แต่ว่าทุกคนก็ใจรักค่ะ แม่ย่าฉัน ย่าสั่น แล้วก็ย่าเฒ่า โอ้ย สามแม่ลูกคู่นี้มันแท้ๆ นี่แล่นไปจนฮอดรถแล้ว แล่นกลับมาใหม่ แม่ลืมเอาหมวกว่าซั่นว่า อุ้ย จะแม่นอุจุอาจาคัก <laughs> แล้วคิดเบิ่งหญิงเอ้ย อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงกว่านี่ล่ะ พากันไปตะเวนคักแน่ เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ ย้านคนมันหลาย ย้านบ่มีหม่องจอดรถ ย่าเฒ่านี่แฮ่งคักค่ะ เตรียมอาบน้ำแต่งตัวล็อกจอกตะเวนๆ พุ้นน่ะ กินกาแฟรอแล้วปั๊บแป๊บค่ะ ย่าเฒ่าน่ะมันคักมันแน่ แล้วเบิ่งเสื้อลายดอกอันนี้ ฉันเห็นทุกคนใส่ฉันก็ดีใจหญิง เสื้อลายดอกอันนี้ฉันก็ซื้อให้ตั้งแต่มื้องานวันที่ 15 พุ้นเด้ ก็สิซื้อให้บรรดาแม่ครัวที่ใส่มามื้อนั้นน่ะนะ มื้อที่ว่าเป็นงาน มื้อที่ว่างานฉลองป้ายนั่นละ แล้วเบิ่งนี่ บรรดากวนเบิ่งหมอลำเต็มรถอัดยัดค่ะ นี่ถึงเวลารถออกไปแล้ว โอ้ย แต่ละคนมันคักมันแน่ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่กับข้าวของพวกฉันค่ะ ก็นั่งกินข้าวกันสามสี่คน ก็มีพ่อปู่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำ ฉัน น้องมิว แล้วก็ประธานดินแดนนี่ล่ะ แนวกินมื้อนี้ก็มาหลากจากจ่ายหลายอย่าง ฟ้าวกินตะเวนแล้วก็ฟ้าวนอน จากนั้นก็ตัดภาพมาที่บรรยากาศหน้าฮ้านหมอลำเสียงอีสานของเรา อุ้ย เสียงอีสานของเรา ขนาดเจ้าของบ่ได้ไป <laughs> งานหมอลำมื้อนี้ก็สิอยู่ไสวะติ ก็สิอยู่วัดอินแปงคือเก่า อยู่บ้านป่าไม้คือเก่าค่ะ ยาย งานอันนี้มันเบิดไปจักว่าจักมื้อแล้ว เซา เซาท้วงเดียงเน่แน่ พวกเธอยังบ่ชินอีกอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าคืนวานคืนก่อนนี่ก็เป็นซานเหล้าบันเทิงศิลป์ แต่ว่าแม่ย่าก็บอกว่ามาซุมื้อบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าหยังติ ร่างกายมันสิบ่ไหว เพิ่นก็อาศัยแบบว่ามามื้อเว้นมื้อเอาจั่งซี้นะ หญิงเอ้ย วงเสียงอีสานนี่ก็เป็นวงในดวงใจของฉันอีกวงหนึ่งเด้ อันนี้ก็พ่อชาลีแล้วก็พ่อปอยฝ้าย คำเว้าคำจาเพิ่นก็ยังเว้านัวหัวม่วนคือเก่าอยู่เด้ และนี่พากันไปแม่นบ่หญิง พากันไปนั่งหน้าฮ้านพุ้นเด้ แม่ย่าฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ สิบ่ให้ไปนั่งหน้าฮ้านจั่งใด คนถือสาดเป็นย่าสั่นว่าซั่นว่า เพราะว่าคันเว้าเรื่องย่าสั่นนี่บ่ต้องห่วงค่ะ มักหน้าฮ้านคือหยังนี่ <laughs> แต่ละคน โอ้ย อันนี้เฮาก็บ่ว่ากันดอกว่าความสุขของไผของมัน เชื่อบ่ ถ้าแม่ย่าฉันไปแบบนี้ ฉันนึกถึงเจ้าของในอนาคต ฉันสิบ่เป็นแบบนี้อีกบ่วะ บอกเลย คุณนายชมพูนุชมื้อนี้นะ โอ้ย หาวดองๆ บักคัก ม่วนบักคักค่ะ แล้วใดๆ คือแม่ย่าฉันมามื้อนี้แม่นบ่ แล้วว่าจั่งใดฮู้บ่ พ้อเอฟซี พ้อลูกเพจมาลากจากใจหลายคนบักคัก เข้ามาทักทาย เข้ามาขอถ่ายรูป อันนี้รู้แล้วค่ะ เพราะว่าหยังติ ลูกเพจทั้งหลายอินบ็อกซ์ส่งรูปมาให้เบิดแล้วค่ะ ว่าแม่ย่าพุ้นน่ะไปเซิญอยู่หน้าฮ้านพุ้นน่ะ <laughs> หญิงวงเสียงอีสานนะ ตั้งแต่ 10 ปีให้หลัง ตะกี้ฉันมัก มัก มักลำเรื่องต่อกลอนแบบว่าฮอยปูนดำฮอยปานแดงนั่นแหม คิดเบิ่งว่ามักคักจนสามารถแบบว่าเว้าถึงกลอนลำจนสามารถลำได้แหม ยิ่งเลียนแบบตลกเด้อ เว้าได้ทุกฉากค่ะ แบบว่ายายแหลมจั่งซี้นะ และนี่ นี่เห็นบ่ พวกเธอเห็นบ่ ลูกเพจฉันมาขอถ่ายรูปแม่ย่าค่ะ ตาฮักบ่คักเลย แล้วฮู้บ่ เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งค่ะ แม่ย่าเพิ่งกลับมา แต่อยากหัว แต่อยากหัว ฉันตกใจเบิด ไปเบิ่งหมอลำจั่งใดมาคุ้มคักคุ้มแน่แท้ เอาสอดแจ้งจ่างป่างเอาโลด แลนี่ลูกสาวฉัน ยามแปรงฟันล้างหน้าทุกเช้าก็ต้องล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดเด้ โฟมล้างหน้าอันนี้เด็กน้อยก็ใช้ได้นะคะ น้องหมิว 8 ขวบ น้องหมิวก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเช้านี้แต่ละคนก็จัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดหน้าที่คนละไม้คนละมือ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ป้อนข้าวดินแดน ส่วนฉันก็กรอกน้ำเข้าตู้เย็น ส่วนแม่ย่าก็สิมาทำการหมักหมูแดดเดียวไว้ถ้าทอดค่ะ ก็หมูที่เหลือตั้งแต่มื้อวันงานนั่นล่ะ บอกแล้วค่ะ หมูเหลือหลายหลายขนาดฆ่าตัวเดียวหนึ่งเด้ เอาจริงๆ เด้อ แม่ครัวบ้านนี่นะ เขาเจ้ามาซอยกันก็มาซอยกันด้วยใจแหม เขาเจ้าบ่ค่อยห่อ บ่ค่อยแบบว่าขนเอาของเด้หญิง มันก็เลยเฮ็ดให้แนวกินเหลือหลายจังซี้นะ แล้วหลังจากจัดงานแม่นบ่ แม่ย่าฉันลาวก็สิเอิ้นเด้ เอิ้นบรรดาแม่ครัวน่ะมากินอีกเด้ ขนาดเอิ้นมากินหลังจัดงานเด้หญิง ก็ยังเหลืออีกบักหลายนะ เอาเนื้อหมูน่ะ กับข้าวในเช้านี้ที่แม่ย่าสิเฮ็ดก็คือลาบหมูค่ะ ลาบหมูแบบว่าใส่หนังหมูแบบจุกๆ เลยเด้ เป็นตาแซ่บบักคัก อ๋อ ยังบ่ทันได้จบเนาะ ฉันสิมาเว้าเรื่องว่าการตั้งกฎเกณฑ์เรื่องอ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปเตะตะกร้อนั่นล่ะ ก็มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าจั่งใดฮู้บ่ ผมว่านะครับ เรื่องนี้ไม่ควรมาตั้งกฎเกณฑ์ด้วยซ้ำ เพราะว่าการเล่นกีฬามันมีประโยชน์ แล้วอีกอย่างมันก็เป็นความชอบของพี่เขา มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคล ผมว่าควรปล่อยพี่แกไปบ้างนะครับ ไม่ควรมาตั้งกฎเกณฑ์แบบนี้ เอาจริงๆ เด้อค่ะ เป็นหยังคือจั่งให้ตั้งว่าติ ลูกเพจในนี่สิรู้ดี ยามมันไปน่ะ มันไปมาแล้วแท้ๆ มันไปบ่ฮู้จักกลับแหม อันเตะตะกร้อนั่นน่ะ ฉันเชื่อเลยเตะบ่ถึงชั่วโมง 2 ชั่วโมงดอกค่ะ นอกนั้นนั่งฝอยนั่งโสเลขี้แข้วกัน นั่งกินเบียร์ แล้วคันสิไปแบบนี้ซุมื้อก็คือ ฉันก็บ่โอเคค่ะ มันก็ต้องแบบว่าสลับมื้อไปจังซี้นะ สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ แต่ต้องอยู่ในภายใต้ความพอดีเด้ นั่นล่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องตั้งกฎเกณฑ์มา คันบ่ตั้งกฎเกณฑ์มันก็ไปล่วงไปเลย ไปบ่ฮู้จักกลับบ้านกลับซองแล้ว ไปมาแล้วมาแต้ม ข้าวเช้ามื้อนี้ก็กินกันแค่สามสี่คน พ่อปู่ไปไสวะติ พ่อปู่ก็ไปงานแต่งในบ้าน ส่วนแม่ย่าทั้งกินทั้งเบลอค่ะ ง่วงนอน <laughs>